มหกรรมแห่งสันติภาพสุดยิ่งใหญ่ สลามชาวไทย ยี่สิบสาม มกรานี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่กับโอกาสที่คุณต้องรีบคว้า มาร่วมคว้าโอกาสทอง ออกร้านขายสินค้าภายในงาน สลามชาวไทย โอกาสทองแรก ร้านอาหารจานหลักสุดหรู อยู่ในโซน food court รองรับลูกค้านับพันคน มีเปิดให้จองทั้งสิ้น สิบสอง ร้าน ราคาร้านละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอกาสทองที่สอง ร้านอาหารจานรองหรือของกินเล่น ให้แขกนับพันได้ชิม ได้ชิวกันไปในโซน food court เย็นฉ่ำเปิดให้จองทั้งสิ้น สิบ ร้าน ราคาร้านละ ห้าพัน บาท จำกัดให้ใช้เฉพาะเตาไฟฟ้า โอกาสทองที่สาม ร้านจำหน่ายสินค้าจิปาถะ อาทิเสื้อผ้า หนังสือ สินค้า handmade อยู่ในโซน วี ไอ พี ราคาร้านละ สี่พัน บาท ทำเลทอง ทำเงินง่ายใกล้เวทีกิจกรรม โซน casting นักแสดง โซนพบปะดาราด่วน เปิดให้จองในราคายุติธรรม อย่าปล่อยให้โอกาสทองของคุณหลุดมือไป โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สี่ สี่ สอง สอง คุณมรวาน อะห์มัด บัสลัน